ตลาดเจริญศรีใหญ่มากทุกคนค่ะ นี่คือเสน่ห์ของเจริญศรีนะคะ <laughs> ร้าน M Style และนี้ขายหนึ่งร้อยบาทนะคะ ร้าน M Style นะ มีครบไซส์เลือกง่ายมากนะคะ เป็นไงบ้างคะร้านนี้ ลูกค้าเยอะเลย <laughs> อันนี้คือค้นกันในลังเลย เปิดท้ายเจริญศรีนะทุกคนนะ จะเหมือนตลาดแบบอยู่ที่อเมริกาไหมหมาล่าก็มีนะคะห้าบาทสิบบาท รถบรรทุกอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับอีฟนะคะอีฟฟี่ยีนนะคะ มาเจอกันที่ตลาดเจริญศรีนะคะวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เราจะมาขายตลาดนัดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอีฟขอจัดของกันก่อนนะคะนี่เลยของเราอันนี้เราฝากเขาไว้นะคะอีฟไม่ได้ขนตลาดเจริญศรีนะคะเป็นตลาดที่ขายส่งผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในภาคอีสานเลยนะคะ ทุกคนค่ะอีสานใต้อีสานใต้เนาะแล้วมีตลาดเปิดท้ายนะคะ ทุกคนค่ะคือมีทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่แบบบ่ายสองนะบ่ายสองบ่ายสามจนถึงประมาณสองทุ่มนะคะ ทุกคนสามารถมาเดินได้เนาะเดี๋ยวอีจะพาพี่ๆเดินชม แต่ว่าเราขอจัดของก่อนนะคะ เรามีของเติมมานี่เลย เต็มรถนะคะ แล้วเราเอาเต็นท์มาด้วย อันนี้เต็นท์ป๋าไม่รับฝากนะคะ เราขนมาเองได้เห็นไหมรถไฟฟ้าขนได้ทุกอย่างนะคะ ทุกคนค่ะโอ้ the best มากนะอันนี้เราเราเนาะเราจัดแบบชิลๆอีฟอยู่ตรงหน้าวัดสันเลยนะคะ ทุกคนร่มนะคะ ตรงอีฟนะพี่ๆสามารถมาแบบช็อปมาซื้อมาเลือกมาหาได้ยีนร้อยเดียวนะคะร้อยเดียวเท่านั้นแวะมานะคะนี่เรากางเต็นท์กันก่อนนะคะ เรามีเต็นท์สวยๆอันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ทุกคนพันเดียวนะคะ ตามได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะคะ พี เอฟ ซี นี่ค่ะโอเคเดี๋ยวกางราวกันก่อนนะ อันนี้กางเต็นท์นี่เห็นไหมกางง่ายมากนะคะแต่ก่อนต้องซื้อแบบสองพันนะ ตอนนี้สามคูณสามพันเดียว ใช้ส่วนลดได้นะคะ ทุกคนค่ะ เรากางราวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลย เดี๋ยวขึ้นของกัน ขึ้นของเดี๋ยวเราเปิดรังขึ้นเราจัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนสวยมากนี่เลยนะคะ ตัวละร้อยตัวละร้อยร้อยทั้งร้านเลยนะจ๊ะแวะมาดูมาเลือกมาชมได้นะคะ อยู่ตลาดเจริญศรีนะทุกคนนี่เลยค่ะ เรามาเร็วมากนะคะ เดี๋ยวค่ำๆคนก็จะเยอะเดี๋ยวจะพาพี่ๆเดินไปดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอจัดร้านเติมของขึ้นก่อนของเติมเราก็แน่นๆนะคะสวยๆเลือกเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มมาแล้วทุกคนนี่เลยค่ะ วเลือกได้ลองได้เลยนะคะร้อยเดียวทุกตัวเลยจ้า สวยๆลูกค้ากำลังมาเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่เลยเลือกเลยจ้าตัวเองร้อยเดียวลองได้ลองได้นะคะเฮ้เนาะเดี๋ยวอีจะพาพี่ๆไปเดินดูตลาดนะคะผมกำลังแดดๆเลยอันนี้นะคะอยู่ที่เจริญศรีนะคะตลาดเจริญศรีเปิดท้ายนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นเปิดท้ายนะไม่ได้ขายแค่ เสื้อผ้าไม่ได้ขายแค่ผลไม้อย่างเดียวนะคะมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีอะไรต่างๆเยอะมาก นี่เลยค่ะคนยังตั้งไม่เยอะทุกคนดู มีเสื้อยืดนะคะร้านนี้มีเสื้อยืดก็มีเสื้อโปโลเสื้ออะไรต่างๆขายรองทงรองเท้าก็มี ว้าว นะคะ มีขายกระเป๋าด้วย ตรงข้างร้านเรานะคะมีร้านน้ำปั่นด้วยนะคะทุกคนนี่เลยร้านประจำอีฟนะเรามาตั้งร้านตัวนี้เราก็สั่งน้ำปั่นร้านนี้ฟรีไข่มุกด้วยนะนี่เลย ทุกคนค่ะแวะมาแวะมาแม่ค้าน่ารัก <laughs> เราสั่งโอริโอปั่นนะคะหวานน้อยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวยังแดดอยู่เมื่อกี้เดินไปละตลาดยังตั้งไม่เยอะเดี๋ยวจะพาพี่ๆเดินเดี๋ยวขอแบบแดดร่มๆกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเปิดท้ายเจริญศรีนะทุกคนนะจะเหมือนตลาดแบบอยู่ที่อเมริกาไหมอะไรอย่างงี้นะแต่ feeling ดีนะทุกคนแวะมานะคะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะจ๊ะ ร้านเราอยู่หน้าวัดสันทุกคนนี่เลยลูกค้ากำลังมานะคะกำลังมาเรื่อยๆเดี๋ยวนะอีฟจะพาพี่ๆเดินไปดูด้านนี้ก่อนฝั่งนู้นยังแดดอยู่นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นตลาดเจริญศรีนะคะตลาดเจริญศรีมีขายทุกอย่างทุกคนเขาขายส่งผลไม้นะคะเป็นตลาดขายส่งผลไม้มีกล้วยมีส้มมีอะไรต่างๆเนาะอีฟเคยพาพี่ๆมาครั้งหนึ่งแล้วพี่สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เนาะแต่วันนี้อีฟพาพี่ๆมาโซนตลาดนัดนะคะมีทุกวันนะคะนี่เลยน้องๆก็มาซื้อเครื่องสำอางค่ะแบบน่ารักมากนะคะอันนี้เลยมี beauty center นะคะมีวัตสันก็คือเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆทุกคนดูอันนี้ร้านเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในตลาดเจริญศรีเนาะแล้วก็มี ดี ไอ วาย นะคะมีร้านขายเสื้อผ้า ตลาดนัดจะมีทุกวันนะคะพี่ๆมาเดินได้เนาะคือแบบดีมากนะคะมี ดี ไอ วาย ขายของต่างๆเหมือนร้านทุกอย่างยี่สิบแต่มีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็มีบิ๊กซีนะคะทุกคนมีบิ๊กซีมีโลตัสแล้วก็ย่านนี้ก็จะเป็นย่านขายอาหารนะคะนี่ใครหิวก็มาซื้อได้มีข้าวกล่องข้าวกล่องเนาะเดี๋ยวเราเดินดูด้านนี้เราเดินกลับมา ว้าวตรงนู้นเป็นโลตัสเอ็กเพรสนะคะแล้วก็มีบิ๊กซีมินิ นะคะนี่ตลาดเจริญศรีใหญ่มากทุกคนค่ะพี่ๆมาเดินคลายเครียดได้นะคะตอนเย็นๆนี่แบบร้านค้าเยอะมากนะคะถ้าใครอยากได้อะไรก็แวะมานะคะ เดี๋ยวนี่เลยอันนี้บิ๊กซีมินินะคะ ว้าว ของแบบแน่นมาก หูยคนเยอะมาก แล้วก็มีตลาดโซนด้านใน โซนด้านในอีก็เคยพาเดินละ แต่วันนี้อีจะพาเดินโซนตลาดนัดนะคะ โซนแบบเปิดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราเดินชมกันนะคะ แล้วก็พามาดูแบบว่าร้านต่างๆ ที่มาเปิดที่นี่นะคะ แบบเยอะมาก เนี่ย มีทุกอย่างเลย โอเค นี่พาพี่ๆมาเดินดูแล้ว เดี๋ยวเราเดินโซนอาหารนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโซนอาหารที่แบบเหมือนเป็นตลาดนัดเนาะทุกคนเนาะ มีอาหารต่างๆแบบเยอะ โดนัทก็มีนะคะ เออซูซูชิใช่ไหมคะ ไก่ โอ้มีแต่เมนูแบบน่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้อะไร อ๋อ หม่าล่าก็มีนะคะ ห้าบาทสิบบาท เออ น่าอร่อยมาก นี่อะไรเอ่ย <laughs> ทอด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  ว้าว นี่สิบบาทสิบบาท อุ้ยถูกมาก ทุกคนดู ใครชอบแบบชาเย็นชาเขียวชาไทยนะคะ นมเผือกก็มีสิบบาทสิบบาทขายดีเลย นี่ มีทุกอย่าง นี่อะไร ยำยำสิบบาท สี่สิบบาท สี่สิบบาท นะคะ อันนี้ห้าบาท ทุกคนค่ะ ว่าจะไม่มาเดินโซนนี้ก็ไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ มาเจริญศรีทั้งทีคือต้องมาหาของกินที่นี่นะคะ อร่อยเด็ดทุกเมนู มีข้าวกล่องร้านประจำเรานะคะ จ้า <laughs> จ้า มีทุกอย่าง อันนี้ร้านของทอด นี่ร้านน้ำปั้น ร้านประจำ เดี๋ยวเราค่อยมานี่เลย มีปอเปี๊ยะก็มี ก็เนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปเดินดูโซนแบบเปิดท้ายแบบขายของแบบถูกมากนะคะ เป็นโซนแบบเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ย เมื่อกี้เดินไปรอบนึงแล้วยังแดดอยู่ เดี๋ยวเราพาพี่ๆเดินไปใหม่นะคะ ว่า จะมีแบบของอะไรบ้างเนาะ เห็นวันนั้นแบบ อุ๊ย มีแจกฟรีด้วยก็มีนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูเนาะ ตรงนั้นร้านเรา นี่ไงใครหาร้านอีฟไม่เจอนะคะ ก็ นี่เลยวัดสัน ตรงข้ามกับวัดสันเลยนะคะ ร้านอีฟดี ร้าน ร้าน เอ็ม Style ร้านนี้ขายหนึ่งร้อยบาทนะคะ ร้าน เอ็ม Style นะ มีครบไซส์เลือกง่ายมากนะคะ มีเริ่มต้นแต่เอวยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะ นี่เลย เราติดไว้ให้ลูกค้าเลือกแบบง่ายๆ ไม่แขวนก็แยกสีแบบนี้นะคะ อีฟรับตัวแทนจำหน่ายตลาดนัดทั่วประเทศไทยนะคะ พี่ๆทักมาหาอีฟได้เลยนะคะ ใครคิดถึงน้องอีฟก็ทักหาอีฟเลย แล้วราคาย่อมเยานะ ให้เข้ากับยุคสมัยเนาะทุกคนเนาะนี่เลยจ้ะ เราควักแบงค์แดงแบงค์เดียวได้ยีนสวยๆไปใส่แบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวอีจะพาพี่ๆเดินไปดูโซนเปิดท้ายนะคะเมื่อกี้เดินยังไม่ถึงไหนแดดเปรี้ยงมากนะคะเดี๋ยวเราเดินไปใหม่นะคะอีกรอบหนึ่ง อ่าแล้วก็มีร้านลูกชิ้นร้านเด็ดนะคะตรงนี้ห้าบาทลูกชิ้นห้าบาทอร่อยมากร้านนี้ นะคะทุกคน เราต้องมาลอง โอเคเดี๋ยวเราเดินดูก่อน นี่คุณแม่เขาจี นี่เลยโซนเปิดท้ายโซนเปิดท้าย แปดสิบบาทแปดสิบบาทดูสองตัวร้อยห้าสิบนี่ แดดล่มแล้วแดดล่มแล้วนะคะนี่ก็มีเสื้อผ้าแฟชั่น นะคะสวยๆเลยทุกคนค่ะ แวะมาดูได้นะจ๊ะ <laughs> ค่ะ แต่ตัวสวยๆเลย รับคนละครึ่งด้วยนะนี่ ต้องแวะมาเลือกแวะมาเลือกนะคะสามสิบห้าบาทโอ้ถูกมากทุกคนขาสั้นสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะนี่ตัวสวยๆ <laughs> กระเป๋าก็มีนี่เลยมีทุกอย่างนะคะกระเป๋ากระเป๋านะคะร้อยหกสิบบาททุกคน แวะมาเลือกได้มา สวยๆเด็ดๆ เนี่ยจะเป็นโซนเสื้อผ้าวิสอนนี้ลูกค้าเยอะนะคะร้านนี้เนี่ยขายทุกอย่างเห็นไหมหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท ว้าว นะเราจะมาตั้งราวแบบนี้นะคะตั้งราว นะคะ มีปูพื้นแบบนี้ด้วย นะคะ จะเป็นแบบสไตล์เปิดท้ายนะเปิดท้ายรถแล้วก็ขายกันเลย แบบนี้เลยดู เปิดท้ายเปิดท้าย เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้ก่อนเดี๋ยว เป็นไงบ้างคะร้านนี้ ลูกค้าเยอะเลย <laughs> ใช่ไหมคะเพิ่งจะมาใช่ไหมนี่ถ่ายคลิปขอถ่ายคลิปนะอันนี้มาดูเปิดท้ายเป็นตลาดเปิดท้ายเจริญศรีใช่ไหม เปิดท้ายจริงๆเลย ไม่ปิดด้วย <laughs> ค่ะขายดีปังๆนะจ้า <laughs> อันนี้ใครอยากได้เสื้อนี่มาเลือกได้เลยสี่สิบสามตัวร้อยเลือกเลยนะคะนี่เลยค่ะมีคนละครึ่งด้วยนะคะราคาแบบดีมากทุกคนนี่ใครจะไปนงไปนอกนี่มาได้เลยนะเนี่ย <laughs> มีตัวสวยๆ นะ นี่ร้อยห้าสิบบาท <laughs> งานบงงานแบรนด์นี่งานเกาหลีนะคะก็มีตัวละร้อยตัวละร้อย ว้าวมีตัวสวยๆเลย นี่ไงทุกคน นี่คือเสน่ห์ของเจริญศรีนะคะ <laughs> เลือกกันแบบนี้เลยอุ้ยตัวละกี่บาทล่ะคะ ยี่สิบเหรอคะถูกมากนี่นี่คือเสน่ห์ของเจริญศรีนะเปิดท้ายเอามากองเอามากองแบบนี้เสื้อผ้าที่เราแบบไม่ได้ใส่แล้วเนาะเอามาขายถูกสุดกี่บาท ห้าห้าบาทก็มีเหรอ สิบบาทอันนี้สิบบาทเหรอคะอุ้ยถูกมากค่ะแม่
เก้าสี่หนึ่งห้าแปด
อุ้ย สิบบาทเหรอคะ
สี่เก้าค่ะ
นี่อุ้ยถูกจังเลยอ่ะอุ้ยทุกคน
ถุงเท้าห้าบาทค่ะถุงเท้าห้าบาท
เอาห้าบาท
ห้าบาทค่ะห้าบาท
อุ้ยดูทุกคนอุ้ย
ไม่เร็วๆ
มันเป็นอะไรที่น่าค้นหามากเลยนะ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
นั่นแหละ หมวกก็มีนะทุกคนในมือ
ห้าแปด
มือหนึ่งนะทุกคนดู
สี่เก้าค่ะ
ดูดูดู
หมดสี่สิบบาท
หมวกสี่สิบบาทนะ ทุกคนอุ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดูถุงเท้าห้าบาท
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะสาม
ทุกคน คือ อ่ะรับรับตังค์หน่อยตาเด็ก แม่ค้าเริ่มเริ่มอันนี้แล้วแม่ค้าบอกอุ้ยขายดีมากเลยตอนนี้นะคะ อุ้ยทุกคนดูเราต้องเลือกอุ้ยกระเป๋าก็มีนะดู
ก็มันนี่ยังมันเป็นถุง
น่าค้นหามาก <laughs> เป็นอะไรที่น่าค้นหา
หนูให้ถุงพี่จัมโบ้ไปเลย
นะคะเลือกได้นะคะถุงเท้าห้าบาท
ค่ะศูนย์หก
ใจอุ่นๆค่ะ ห้าบาทห้าบาทแวะได้นี่ไงชอบชอบเจริญศรีนะคะ <laughs> ชอบแบบนี้เลยนะคะเราต้องมาลื้อมาเลือกนะคะนี่เขาก็จะกองกันแบบนี้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทแบบเนี้ยทุกคน เสื้อผ้าถูกมากนะคะมาเลือกงานบงงานแบรนด์ก็มีนะเห็นไหมเห็นแบรนด์แล้วเนี่ยแป๊บเห็นไหมทุกคนยี่สิบบาทเองนะได้งานแบรนด์ไปใส่สวยๆ นี่ Uniqlo ก็มี นะคะ <laughs> นะ ถูกมากยี่สิบยี่สิบทุกตัวเลยโอ้งานแบรนด์นี่ไงเขียนไว้อย่างดี นะคะอุ้ยแบบน่ารักตะมุตะมิมากนะคะชุดเด็ก นี่เลยโหน่ารักมาก
ตอนนี้เอลค่ะ
โอ้ L L L เดี๋ยว เอฟ ซี มานะคะ <laughs> มีทุกอย่างตลาดนี้อันนี้ก็แบบเสื้อผ้าตัวเองมาขายใช่ไหมคะ มาเปิดท้ายมาเปิดร้านแบบนี้นี่ไงเสน่ห์เจริญศรีนะคะมาเลือกได้ตัวละเท่าไหร่ล่ะคะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาททุกคนดู ยีนก็ยี่สิบบาทนะ มีทุกอย่างดูสวยๆเลยฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะคะ นี่ก็จะมีแบบห้อยราวด้วยก็เริ่มต้นหกสิบนี่ราคาสวยๆ นี่จ้ะสวยทุกตัวนูนตรงนู้นอันนั้นมามาทั้งบ้านเลยเหรอ โอ้ อันนี้คือค้นกันในลังเลยตัวเท่าไหร่ล่ะคะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทว้าวโห มากันแบบนี้เลยนะคะทุกคนดู ดูดูดูรองเท้าก็มีนะคะขายกันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ <laughs> เยอะมากดูแม่ค้าสวยด้วยนะทุกคนดู คือแบบเอามากันแบบนี้เลยนะลดล้างสต็อกใช่ไหมคะหมดแล้วหมดเลยถูกสุดกี่บาท
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทโอ้โหถูกมากรองเท้าก็มีทุกคนเราต้องเดินไปดูนะคะคนก็คนก็ชอบนะนี่คือเจริญศรีนะทุกคนนะต้องแวะมานี่เลยรองเท้ารองเท้านี่ค่ะพี่ นะ รองเท้าสวยๆเลยนะคู่เท่าไหร่ล่ะคะ หกสิบโอ้ ถูกมาก เอาไปใส่เล่นๆเอาไปใส่เที่ยวนี่พี่ ใช่ใช่ค่ะมีแต่สวยๆเลย ดูโหแล้วลูกค้าเยอะมากนะคะทุกคนคะ เราก็จะเป็นไทยมุงเราจะมุงดูนะคือคนอ่ะชอบมากแบบเนี้ยทุกคนดู อู้นี่คือเจริญศรีนะทุกคนนะแบบราคาแบบเริ่มต้นห้าบาทก็มีสิบบาทก็มียี่สิบบาทก็มีนะคะต้องแวะมานะคะทุกคนค่ะใครมีแบบของที่บ้านมาเปิดท้ายมาขายได้นะคะมาแบบแชร์กันอะไรอย่างงี้เนาะที่นี่เนาะดูโอ้โห มีทุกอย่างเลย แบบสวยๆโอ้ทุกคน ดูเราก็มาส่องกับเขาเออ อุ้ยได้แล้วเนี่ยได้ยินแล้วอันนี้คือเขาเหมาแล้วเหรอคะ
ยังครับ
อ๋อยังใช่ไหม
ยังยังไม่ได้เอาลง
อ๋อยังไม่ได้เอาลงรอตรงนั้นหมดก็คือเติมเติมเลยใช่ไหมคะโอ้โหเยอะมากนะคะใส่ทำงานได้เนอะดูคู่เท่าไหร่ล่ะคะ
คู่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นหกสิบบาทโอ้ ขายถูกมากนะคะโอ้โหลูกค้าเยอะเลยนะคะเนี่ยมีทุกอย่างนะคะมาเป็นลังๆแบบนี้ยี่สิบบาทก็มี นี่เลยค่ะโอเคใครจะมาเลือกก็มาเลือกได้เลยนะคะเจริญศรีมีทุกอย่างจริงๆทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะคือไม่ได้มีแต่ผลไม้นะเจริญศรีมีเปิดท้ายขายของด้วยนะคะทุกคนค่ะตอนเย็นนะแวะมาแวะมาเปิดกันตั้งแต่แบบบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะแดดเปรี้ยงป้าง <laughs> พี่บ่ายสองจนถึงสองทุ่มนะแวะมาได้เลยนะคะตรงนี้นะ นี่เลยโอ้ก็คือหานะคะทุกคนค่ะนี่อันนี้พี่เขาก็มีหลายอย่างนะคะเสื้อหนงเสื้อหนาวพี่ค่ะ เริ่มต้นเอาสิบบาทก็มีสิบบาทก็มีเหรอคะพี่โอ้ราคาดีมากราคาดีงามสิบบาททุกคนห้าสิบ แปดสิบหนึ่งร้อยคือเราไล่ราคาเลยนะคะแล้วก็มีถึงสองร้อยนะคะค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะว้าวเนี่ยอันนี้ร้อยเดียวร้อยเดียว นี่ไง ทุกคนมีทุกอย่างจริงๆเจริญศรี ว้าวเลยนะคะอันนี้จะเป็นร้านขายกางเกงยีนจะเป็นกางเกงยีนผู้ชายนะคะก็แวะมาเลือกได้สองร้อยบาทสองร้อยบาทนี่เลยคืองานดีงานดีนะแล้วก็มีอุ๊ยอันนี้แปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบทุกคนค่ะสิบบาทก็มีนะ สิบบาทสิบบาท ทำไมมันน่ารักตะมุตะมิจังเลยอ่ะสิบบาทที่เจริญศรีทุกคนแต่เมื่อกี้เราเจอละถูกสุดห้าบาทถุงเท้าห้าบาทนะคะทุกคนค่ะอันนี้เป็นเสื้อนะแต่ออแต่แอะมากสิบบาทสิบบาทสิบบาทนี่เลย สิบบาทสวยๆสี่สิบก็มี นะคะ นี่ไง นี่เจริญศรีเขาต้องมาแบกระดินแบบนี้นะคะทุกคน สวยๆเริ่มต้นกี่บาทคะ ยี่สิบหรอ ถูกมากเลยเราต้องเราต้องแบบต้องอันนี้เนาะต้องดูเนาะคือต้องเลือกเนาะเสน่ห์ของเจริญศรีใช่ไหมคือต้องมาเลือกมาค้นเนาะ <laughs> แล้วแม่ค้าสวยนะบอกเลยเจริญศรีแม่ค้าสวยใช่ไหม นี่เสื้อผ้าก็สวย อืมสวยนะเนี่ยเออน่ารักอะตัวเท่าไหร่ล่ะคะแบบนี้ อุ้ยสี่สิบบาทเองโอ้ถูกมาก ทุกคนนี่แพ็คถุงก็มีนะแบบแพ็คถุง สวยๆสวยๆนี่เลยทุกคนค่ะใส่ถุงมาเลยเลือกเลย เราอยากได้ตัวไหนเราชอบตัวไหนเลือกเอานะคะสภาพดีนะบอกเลยว่าหลักสิบสภาพดีทุกคน ใส่ได้ใส่เที่ยวปีใหม่นะคะ ว้า โอเคขอบคุณนะคะ จ้า เจริญศรีมีทุกอย่างนะคะทุกคนมีทุกอย่างจริงๆหลอดไฟก็มีนะคะ นี่เลยหลอดไฟหลอดไฟห้าสิบบาทเต็นท์ก็มีไม่ได้เอาเต็นท์มามาซื้อเต็นท์ที่นี่อุปกรณ์ช่างก็มีชุดละสี่ร้อยห้าสิบบาทไฟ แอล อี ดี ก็มีหนึ่งร้อยบาททุกคน เดี๋ยวเราซื้อข้าวจี่ร้านประจำก่อนนะดีค่ะไอ้แม่เอาสองก่อนค่ะนี่ข้าวจี่อร่อยอร่อยร้านประจำเรานะคะอร่อยมากต้องลองนะคะอยู่ตลาดเจริญศรี นี่เลยค่ะหอมหอมหน้าร้านทองเลยนะคะทุกคนค่ะแวะมาค่ะ อ่าแม่อุ้ยไม่แถมหรอกค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ คุณแม่แถมให้ด้วยแบบน่ารักนะคะนี่เลยทุกคนค่ะขอบคุณค่ะขายดีขายหมดนะคะแม่ขอบคุณค่ะว้าวนี่ร้านข้าวจี่ร้านเด็ดนะอร่อยนุ่มมากนะคะทุกคน อยู่หน้าร้านทองนะคะเดี๋ยวเราไปดูร้านเราว่าคนเยอะหรือเปล่านะคะคนเต็มร้านเลยทุกคน เอ้ย ว้าว โหคนเยอะมากวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ ว้าว นี่เลย ลูกค้าแบบแน่นร้านนะคะทุกคนค่ะ ทำแล้วคนเริ่มเยอะนะคะทุกคนดู คนเยอะมากนะคะวันนี้ นี่ร้านนี้ก็คนก็มาเรื่อยๆนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ มีคนจะมาซื้อกับข้าวนะคะมาเดินเล่น เรียบร้อยเก็บแล้วนะคะทุกคนค่ะขายแป๊บเดียวนะคะบ่ายสามใส่ชุดนอนมาเลยเหรอ โอเค วันนี้นะคะอีก็พาพี่ๆนะคะมาดูตลาดเปิดท้ายเจริญศรีนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะจะพาไปตลาดไหนอีกก็รอติดตามได้เลยวันนี้มาขายของด้วยนะคะทุกคนคุ้มมากนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะไปถึงหนึ่งล้านคนติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่น้องเอวาใส่ชุดนอนมาพร้อมเลย นี่เก็บแล้วรถเรารถไฟฟ้าเรานะคะขนได้ทุกอย่าง